ต้อง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ Fed Watch อะใช่ไหมครับที่ว่าจะปรับแน่ๆนะครับก็คิดว่าคงไม่สามารถค้านตลาดได้ในครั้งนี้ก็ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยผมว่ากันยาเนี่ยน่าจะไม่พลาด ถ้าเซอร์ไพรส์เนี่ยผมว่าทองก็มีโอกาสลงแต่ถ้าเกิดปรับเนี่ยถือว่าตลาดรับรู้แล้วอาจจะไม่เอฟเฟกต์กับทองเท่าไหร่นักในกันยายน อย่างที่คุณกีตาร์เรียนครับว่ามันมี sideway มากว้างมากนะครับผมขอให้นักลงทุน ดูในเรื่องของตัวเลข Magic Number สำหรับผมก็คือตองสามครับ ถ้าเป็น Figure Number เนี่ยมองว่า สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นจุด sideway จริงๆแล้วตรงกลางเนี่ยก็คือ สามพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนี่แหละถ้าเบรกไปทางไหนทางหนึ่งเนี่ยจุดนี้คือจุดจุดตรงกลางพอดีนะครับคุณกีตาร์ ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาสู่แรงสะท้อนไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ tariff geopolitics ในเรื่องของดอกเบี้ยก็ตามเนี่ย สามสี่ factor ที่ offset ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีผล ต่อราคาทองที่จะไปถึง new high และผมเชื่อว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยท้ายสุดเนี่ยจะมารวมอยู่ที่ความแข็งค่าหรือความอ่อนค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ยผมว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ว่าเขาไม่ยอมให้อ่อนหรือแข็งจนเกินไปนั่นคือเหตุผลหลักที่ว่าทำไมทองคำถึง sideway ณปัจจุบันนี้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณบุญเลิศคะทองคำ sideway มาพักใหญ่ๆเลยค่ะในช่วงนี้แต่ว่าเรื่องของปัจจัยที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะทั้งเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของ
ครับ
geopolitics นั้นน่าจะเป็นตัวชี้ทางของทองคำได้นะคะขออนุญาตเริ่มที่ภาพของดอกเบี้ยก่อนนะคะตอนนี้มีความคาดหวังมากว่า Fed จะลดดอกเบี้ยได้ในช่วงของการประชุมรอบกันยายน แล้วก็ในช่วงที่เหลือของปีนี้อาจจะเป็นไซเคิลขาลงแบบเต็มรูปแบบนะคะคุณบุญเลิศมองยังไงบ้างกับเรื่องของดอกเบี้ยและจะมีผลบวกกับทองคำมากขนาดไหนคะ
ก็ timing นะครับ กันยายน ตุลาคมแล้วก็ธันวา คาดหวังสูงสุดก็คือครั้งละสลึง หนึ่งจุดสองห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างน้อยที่เขาคาดหวังกันก็คือสองครั้ง นะครับก็จะลงไปที่ สี่จุดสองห้า หรือจะลงไปไกลสุดคือ สามจุดเจ็ดห้า เลยถูกต้องไหมครับประเด็นก็คือว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เป็น เดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่าธนาคารกลางมีความเป็นอิสระสูงนะครับหรือว่า Fed แต่มีใครเชื่อบ้างครับ <laughs> ว่าไม่มี politics เข้ามา ซึ่งผมเข้าใจว่า คุณทรัมป์ก็พยายามแทรกแซงใช่ไหมครับ แต่ก็ความอิสระของ Fed ก็มีอยู่ แต่ไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่สามารถที่เข้าไปกระชากบน head ได้ แต่ก็เริ่มจะมีเสียงข้างๆได้ในคณะกรรมการอยู่ใช่ไหมครับ หมายความว่ามีการเสียงแตกครั้งที่แล้วทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สองครั้งหรือแม้กระทั่งคุณทรัมป์เองก็บอกกันยายนจะไม่ปรับนะ แต่พอเอาจริงอ่ะปรับปรับเลยมีต้อง ต้อง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ Fed Watch อ่ะใช่ไหมครับที่ว่าจะปรับแน่ๆนะครับ ก็คิดว่าคงไม่สามารถค้านตลาดได้ในครั้งนี้ ก็ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยผมว่ากันยาเนี่ยน่าจะไม่พลาด เพราะว่าตลาดก็รับรู้แล้วกลับกลายว่าถ้าไม่ปรับกับเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> ถ้าเซอร์ไพรส์เนี่ยผมว่าทองก็มีโอกาสลง แต่ถ้าเกิดปรับเนี่ยถือว่าตลาดรับรู้แล้ว อาจจะไม่เอฟเฟกกับทองเท่าไหร่นักในกันยายนนี้นะครับ อันนี้คือประเด็นแรก แต่จะมีอีกครั้งที่สองหรือครั้งที่สามไหม ผมว่า wait and see ก็ดีครับ แต่ผมว่าคาดหวังสูงสุดเนี่ย ผมว่าก็คืออีกอีกครั้งหนึ่งหลังจากครั้งนี้แล้ว แล้วก็ ดีจริงๆก็อาจจะเป็นสามครั้ง แต่ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น แต่คุณกีตาร์ทราบดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เราคาดหวังได้ในแง่ความผันผวนตลาดเนี่ยไม่เกินสองเดือน
ค่ะ
<laughs> เผลอๆหนึ่งเดือนด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งเดือนแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความผันผวนที่ค่อนข้างเยอะ วันนี้ก็จะเป็น big issue ของเรื่องของ รัสเซียยูเครนอย่างที่คุณกีตาร์ได้พูดถึงนะครับ ก็มาวันศุกร์ด้วยครับ วันศุกร์ตอนตีสองก่อนตลาดปิดสองชั่วโมง ผมว่า เราเราคงจะเห็นดีกันแน่นอนครับว่าราคาคงไม่หยุดนิ่งอยู่ตรงนี้แน่ๆครับ อย่างที่คุณกีตาร์เรียนครับว่ามันมี sideway มากว้างมากนะครับ ผมขอให้นักลงทุน ดูในเรื่องของตัวเลข Magic Number สำหรับผมก็คือตองสามครับ
ค่ะ
สามพันสามร้อยสามสิบสาม เนี่ย ถ้าคนที่เฝ้าจอก็จะเห็นบ่อยมากนะครับ ในช่วง สอง เดือนนี้ ก็แต่จริงดังเทคนิคมีคนพูดถึงเรื่องของไม่ใช่ตัวเลขนี้แต่ใกล้เคียง สามสิบห้า บ้าง สามสิบหก บ้าง สี่สิบ บ้างนะครับ หรือ สามสิบ บ้าง แต่ก็อยู่ใน range อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในโซนนะครับ แล้วก็โซนตรงนี้เป็นโซนที่อยู่ตรงกึ่งกลาง sideway พอดี เราไป high ที่ใกล้ๆ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็โอ้โหถ้าเกิดไป low ตั้งแต่ต้นปีนี่คือ โอ้ไกลเลยนะครับ ก็คือ สองพัน เท่าไหร่นะ เดี๋ยวก่อน สองพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญตอน หก มกราคม นะครับ ผมมองว่าถ้าเราไปไกลสุดอาจจะมอง sideway ไม่ชัด แต่กลับมาตรงกลางๆเนี่ย ถ้ามองถึง สามพัน เหรียญกับ สามพันห้าร้อย เหรียญเนี่ย ถ้าการคิดคำนวณคร่าวๆคือ
ค่ะ
สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ตรงกลางจริงๆคือตรงนี้นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้ว สองพันสองร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยรับอยู่ตลอดในช่วงที่ผ่านมาคือจุดโลตรงนั้นแหละนะครับถึงจะลงไปเล็กน้อยใกล้ สามพันสองร้อย ถ้วนๆเนี่ยก็เด้งขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วเราหลังจากนั้นก็พยายามยืนอยู่ที่ สามพันสามร้อย เหรียญนะครับถ้าเป็น figure number เนี่ยมองว่า สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นจุด sideway จริงๆแล้วตรงกลางเนี่ยก็คือ สามพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนี่แหละนะครับที่เป็นจุดที่เราคิดว่า ถ้าเบรกไปทางไหนทางหนึ่งเนี่ยจุดนี้คือจุดจุดตรงกลางพอดีนะครับคุณกีตาร์
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้คือจุดตรงกลางที่จะเป็นจุดวัดใจนี่แหละค่ะ มันก็คงจะต้องมีทั้งแรงผลักแล้วก็แรงกดนะคะ ที่จะพาไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ในเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเรื่องของดอกเบี้ย คุณบุญเลิศก็มองว่ากันยายนลดแน่นะคะ ตาม Fed Watch ทู เพราะว่าตอนนี้คาดไปแล้วว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเหมือนมีตัวเลขออกมาสกัดดาวรุ่งนะคะ ตัวเลข พี พี ไอ หรือว่าตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคเนี่ยขึ้นมา สามจุดสาม คือสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ มองเอาไว้ สองจุดห้า ขึ้นมาจริง สามจุดสาม ก็เลยทำให้เริ่มเกิดความลังเลค่ะว่าการปรับลดดอกเบี้ยของ Fed นั้นจะต่อเนื่องได้หรือเปล่า คือกันยายนอาจจะลด แต่คือจะลดได้ในช่วงที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะดูเหมือนว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะค่อยๆซึมเข้ามาแล้วนะคะ จากผลเรื่องของภาษีที่ปรับขึ้นไปค่ะคุณบุญเลิศ
คือ ต้องเรียนคุณกีตาร์ผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ก็มองในแง่ของผลลัพธ์ของตัวเลข ที่มีกระทบต่อทองคำนะครับผมอาจจะเรียนท่านผู้ชมว่า เรื่องผลกระทบของตัวเลขเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเรามี วีคที่แล้วก็เป็น non farm payroll ใช่ไหมครับก็เซอร์ไพรส์เรื่อง การจ้างงานแล้วก็เซอร์ไพรส์ในประเภท figure ของตัวเลขที่ปรับเนี่ย โอ้โหมหาศาลเลยถึงขนาดต้องคุณทรัมป์เองก็ต้องลุกขึ้นมาโวยวายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเลข
ค่ะ
ซี พี ไอ เนี่ยก็มีทั้ง Core ซี พี ไอ ที่ที่เป็นตัวเลข offset กับตัวเลข ซี พี ไอ รายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ พี พี ไอ อีกผมว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย คุณเจอโรมพาวเวลพูดชัดมากว่าเขามอนิเตอร์ตรงนี้แหละ แล้วก็เผลอๆเขากลับมองว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยน่าจะ stable แล้วแต่ช่วงนี้ก็ไม่ stable ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนแล้วก็ Market Watch จริงเนี่ยก็จะมาดูที่ตัวเลขเงินเฟ้อ แต่ต้องเรียนนี้ครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังได้รับผลกระทบจาก reciprocal tariff เนี่ยยังไม่ได้เต็มรูปแบบเพราะว่าการ effective จริงนี่มีการเลื่อนตลอดแล้วก็การดีลเนี่ยก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่าจะ settle ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ settle ไปแล้วเกือบหมดนะครับแต่ดูเหมือนว่า open สำหรับว่าโอเค settle แล้วอาจจะปรับขึ้นหรือปรับลงก็ได้แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางจีนเองเนี่ยก็เลื่อนไปอีกเก้าสิบวัน นะครับก็น่าจะมองว่าการเลื่อนตรงนั้นเนี่ยต้องไปดูว่า เอฟเฟกจาก tariff ที่มีของจีนไม่ว่าเขาเก็บเข้าสิบห้าเก็บออกสิบ สามสิบเนี่ยในแง่ของจีนนะครับแล้วจะมีผลอย่างไรกับเศรษฐกิจในอนาคตแล้วก็จีนเองเนี่ยเป็นนักปรับตัวอยู่แล้วแล้วเขาก็รู้ดีว่า สินค้าที่จีนเข้าสู่อเมริกาเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะคนอเมริกานี่ consum consumption แบบสินค้าจีนเนี่ยมหาศาลเลย เพียงแต่ว่ามันจะมาทางอ้อมหรือทางตรงนั่นเองที่เรา เป็นประเด็นอยู่ ผมคาดว่าภายใน เก้าสิบ วันเป็นเกมของการที่จะเห็นตัวเลขนี้ ว่าทางตรงทางอ้อม ที่มาจากทางเราเองก็ตามทางเอเชียที่เป็นผู้ผลิตทางอเมริกาใต้ที่เป็นผู้ผลิตทั้งโลกที่เป็นผู้ผลิตของจีนเนี่ยซึ่งไปวางกับดักหมดแล้วเนี่ย เขาจะมีจะจะมีตัวเลขอย่างไร ผมเชื่อว่า Data Analysis ของนักนัก ของคนที่อยู่ที่นู่นจริงเนี่ยก็จะวิเคราะห์ออก เพราะตัวเลขการนำเข้าเนี่ยเป็นตัวเลขที่หลอกไม่ได้ เป็นตัวเลขจริง
อืม
ๆ สินค้าจริง ๆ Harmonized Code จริง ๆ ที่เข้าสู่ ตลาดจริงๆเนี่ยเป็นตัวเลขที่หลอกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักวิเคราะห์เขาจะรู้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่จีนเนี่ยจะเล่นกับอเมริกาอย่างไร ดังนั้นเองผมว่า tariff ถ้าจบจริงนะจะน่าจะสิ้นปี ความความตัวตัวที่จะนิ่งจริง ๆ ของตัวเลข number ตรงนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าความผันผวนของประเด็นเรื่อง tariff เนี่ยน่าจะมีความผันผวนน้อยลงไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปถึงสิ้นปี นั่นคือ year end คือ quarter สุดท้าย แล้ว year end ตรงนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นในเรื่องของการที่เราจะจบ ปลายปีแบบไหน ก็คือเราจะจบปลายปลายปีแบบที่แบงก์ใหญ่ ๆเขามองไหมว่าเป็น new high ใหม่ ซึ่งทุกแบงก์มอง new high หมดเลย
ค่ะ
แต่ผมกลับกลับมองว่าใจเย็นๆนิดหนึ่งเรื่องการมอง new high เนี่ยเพราะว่าตัวเลขที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถ new high ได้ภายใต้เงื่อนไขของเวลาแค่อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์เท่านั้นเอง นะครับในแง่ของเทคนิคเนี่ยถ้าคุณเบรกสามพันสี่ร้อย ได้เนี่ย แล้ว สามพันสี่ร้อย สัก สิบ เหรียญบวกลบตรงนั้นเนี่ยคุณเห็น สามพันห้าร้อย ได้สบายๆนะครับ
อืม
นั่นเองนั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ตรงกลางเอาตัวเลขตรงกลางอีกแล้วนะครับที่ magic number ตองสามเนี่ย สามสามจุดสามสามเนี่ยถ้าบวกลบกันสักร้อยเหรียญเนี่ยก็คือ สามสี่สามศูนย์ กับ สามสองสามศูนย์ อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับในตัวเลขตรงนี้ถ้าเบรกจาก sideway ตรงนี้ออกมาเนี่ยการไปถึงที่ สามพันห้าร้อย เหรียญไม่ยาก แล้วเวลาเรา break new high เนี่ยซึ่งตัวเลขส่วนใหญ่ก็จะ challenge new high ในแง่ของเทคนิคเนี่ย มันมักจะไม่หยุดนิ่งที่ new high มันก็จะไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวเลขที่เขาคาดหวังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย even แม้กระทั่ง สี่พัน เนี่ยเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้ นั่นหมายความว่ามีตัวเลขอีกแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจาก new high ที่จะไปถึงตรงนั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้กับทองคำนะครับ แต่ผมก็ต้องต้องเรียนท่านผู้ชมกับคุณกีตาร์ว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย ในแง่ของออสเตรเลียเองเนี่ยเราไม่ได้มอง bullish ขนาดนั้น นะครับผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาสู่แรงสะท้อน ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ tariff geopolitics ในเรื่องของดอกเบี้ยก็ตามเนี่ย สามสี่ factor ที่ offset ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีผล ต่อราคาทองที่จะไปถึง new high แล้วผมเชื่อว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยท้ายสุดเนี่ยจะมารวมอยู่ที่ความแข็งค่าหรือความอ่อนค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ยผมว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ว่าเขาไม่ยอมให้อ่อนหรือแข็งจนเกินไป นั่นคือเหตุผลหลักที่ว่าทำไมทองคำถึงอยู่ sideway ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีเรื่องอาทิตย์ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ COMEX ที่บอกว่าจะเก็บภาษีสวิตเซอร์แลนด์ที่ หนึ่ง กิโลกับ หนึ่งร้อย ออนซ์เนี่ยก็
ค่ะ
ทำให้คนก็เซอร์ไพรส์กันแบบตื่นเต้นกันสักครึ่งวันนะครับ ตอนหลังก็ชัดเจนแล้วว่ามันก็ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะ เป็นเรื่องโยนหินถามทางแน่นอน กว่าจะออกมาเป็นข่าวระดับโลกได้เนี่ยผมว่ามันไม่ได้เป็นข่าวปล่อยแน่ๆนะครับ เป็นข่าวที่มีมูลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าตอนนี้จะโดนปฏิเสธ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของทองคำเนี่ยกับ ยู เอส ดอลลาร์นั้นมีผลทันที ผมเชื่อว่าอเมริกาเองไม่อยากให้ดอลลาร์เนี่ยมีมีผลมากจนเกินไปกับกับราคาทองคำนะครับ แล้วก็ให้ความเป็นเกร็ดความรู้นิดหนึ่งครับว่า เวลา ที่เขาพูดถึง หนึ่งร้อย ออนซ์ กับ หนึ่ง กิโลเนี่ย นั่นหมายถึงตัวที่เป็น retail investor นะครับ สถาบันจริงๆ แบงก์ชาติจริงเนี่ยเขาไม่บริโภค physical ใน หนึ่ง กิโลนะครับเขาเป็น large bar เป็นเป็น standard bar ที่มีน้ำหนัก สิบสองจุดห้า กิโล แบงก์ชาติของเรา แบงก์ชาติไทยเนี่ยเวลาเก็บทองที่เป็น physical จริงๆครับ ก็จะเก็บที่ไซส์มาตรฐานคือ สิบสองจุดห้า กิโลนะครับ ตรงนี้ก็ต้องต้องบอกว่าแสดงว่าเฮ้ยเขากังวลเรื่องอะไรเลยในแง่ของ tariff เขากลัวว่าถ้าคนอเมริกันตื่นตระหนก หรือเป็น retail investor ตื่นตระหนกเนี่ยเกิดนำเข้าทองคำเยอะจริงๆเนี่ย เอฟเฟกต์จริงๆคืออะไรครับ ก็คือ ค่าดอลลาร์นั่นเอง นะครับ เพราะว่าต้องเอาดอลลาร์ไปซื้อทอง <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสกุลเงินทองคำซึ่งว่าตรงนั้นนี่เองเนี่ยเหมือนว่าเขาต้อง import เยอะๆ ซึ่ง import เยอะๆเนี่ยกระทบแน่นอน นะครับ จริงๆ ทรัมป์อยากได้ import เยอะ export เยอะ trade balance จริงๆเนี่ยเขาอยากได้ export เยอะกว่า การทำ reciprocal tariff เนี่ยเขาต้องการเก็บภาษีนำเข้า เพราะเขารู้ดีว่าคนอเมริกันเป็นประเทศที่บริโภค เพราะฉะนั้นเองเขาอยากจะ offset ด้วยการที่จะปล่อยสินค้าตัวเองออกต่างประเทศด้วย แต่ถ้าเกิดมีประเด็นหลักๆ ใหญ่ๆ อย่างอย่างทองคำเนี่ย ถ้าจะมี import เยอะเกินไปเนี่ย ผมว่าเขาไม่happy เราชัดเจนมากว่าผลกระทบแค่ครึ่งวันเนี่ยกระทบทั้งราคาทอง ยู เอส Dollar Index แล้วก็กระทบถึงจิตวิทยาของ ยู เอส Dollar จริงๆนะครับก็ตรงนี้ผมว่าตลาดเฝ้ามองแน่นอน แล้วก็คิดว่าคงไม่กลับมาในระยะสั้นๆนี้นะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ